เอ้า อุ้ม คือได้มานั่งเสานั่งซึมอยู่ผู้เดียวล่ะ
เอาน้ำตาล ไปไสมาคือได้มานี่
โอ้ยก็ไปซื้อไก่ร้านยายมิ่งมานี่แหละ
เอาเหรอ นี่ล่ะเราก็มานั่งคิดอิหยัง แต่ว่าแม่เรานั่นสิให้เราไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพซั้นเดะ เราบ่อยากไปแหม เราย้านเราอดคิดฮอดเขาบ่ได้แหมน้ำตาล
เขาคนใดล่ะแม่นนิวอยู่บ่
เอาก็มีคนเดียวนั่นแหล้วเนาะ ที่ฉันเว้าให้เธอฟังนั่นเดะ
อ๋อเต
แม่น
เฮาว่านะ เรื่องที่แม่บอกให้ไปเฮ็ดงานน่ะ เธออย่าไปเครียดเลย
หือ
คิดมาก
อืมแม่นบ่จุ เธอต้องเบิ่งรูปในโทรศัพท์ฉัน ฉันมีเรื่องสิมาบอก
เอ้า รูปอิหยัง ไสเอามาเบิ่งกันน่ะ
มันเบิ่งเอาเปิด
เปิดดีบ่ฮึ
เออ เอามาโลดบ่เป็นหยังดอก
เปิดดีเด้อ
เอ้า นี่มันนิวตั่วนี่น้ำตาล นิวไปกับผู้ใดนั่นน่ะ เธอเห็นเขาอยู่ไส
เห็นอยู่หน้าร้านเจมิ่ง
ฮะ
อุ๊ยไก่ทอดเหลือบ่จ้าแม่
แม่ซื้อจักบาทแม่
บาท อันนี้เด้อเออ อันนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้
เอาโค้กน้ำแน่จ้ะ
ขนมโคก เอาเอาเอา
เฮ้ย มึงนิวพวกไอ้อุ้ม สุดท้ายละเลย บริการละต้องถ่ายไปบอกเพื่อน
เรื่องที่น้ำตาลมันเว้ามันสิแม่นความจริงบ่วะ เอ้า นิว แม่นนิวบ่น่ะ
ฮะ เฮ้ยอุ้ม อุ้มมาได้จังไหนนี่
ก็มาหาตัวนั่นล่ะ
เขาขอโทษเขาอธิบายได้เรื่องหนึง
เอานั่นผู้ใดน่ะ
แฟนเขานี่ล่ะ
เอา
เขามีแฟนอยู่แล้วเขาบ่กล้าบอกตัวตรงๆเขาขอโทษได้บ่
บ่เป็นหยังดอกนิว แต่ว่าเราสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วเดะ
เอ้าเธอสิได้ไปโดนบ่วัน
ก็บ่รู้ แม่เราสิให้ไปเฮ็ดงานนำลุงอยู่กรุงเทพ
เราขอโทษเด้อบ่เรื่องนี้ เราขอโทษเด้อ ที่จริงเราบ่ได้มักผู้ชาย
น้องกำลังสิฮักกำลังสิฮักผู้ชายคนนี้ ใจมันหูสึกดี กับอ้ายอีหลีแบบว่าจริงจัง สิขอให้อ้ายดูแล ให้เป็นฮักแท้ อย่าให้เพ พัง อยากฝากความฮักควา
น้ำตาล
มหวัง น้องกำลังสิฮักกำลังสิฮักผู้ชายคนนี้ ใจมันหูสึกดี กับอ้ายอีหลี